ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map แมวน้ำทุกคนเห็นอยู่ผมไม่ได้จำชื่อแบบช่วงนี้ไม่ได้จำชื่อ map สัก map เลยนี่หว่า <laughs> โอเคมาเป็นแมวน้ำกันดีกว่าเกมนี้เขาให้ทำอะไรตกปลา เฮ้ยขโมยปลา มาฮี ยอนเอาอ๋อ แล้วทำไงอะรอ เฮ้ยคือเปิดคลิปมาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ตกปลาเลย เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาได้ปลากันจัง เฮ้ย สิบ อ๋อ เอา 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 เฮ้ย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  ไม่ยอม เอาจริงผม first time เว้ย อ๋อมันต้องกดค้างอันนี้ต้องคลิกกดค้าง เฮ้ยคลิก กดค้างโอเค ปลาอะไรอะ ไม่รู้อยู่นี้เปล่า เฮ้ย ปลาซาดีน จับไปมูลค่า2เหรียญ จับได้ดีที่สุด 0.7 ปอนด์โอเค เฮ้ยกินได้ด้วยเหรอ ตกกันต่อมา โอ้ย มันมีการตีกันด้วย ทุบเลยทุบ เฮ้ย เฮ้ย คิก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  ทั้งวันนะวันเนี้ยผมว่า <laughs> มันก็เพลินดีไปอีกแบบนะ ระหว่างนี้ระหว่างที่เราตกปลาอะไรอะ ปลาเบลเไม่ใช่ปลาอะไรวะไม่รู้ช่างมันเลย sea bass ไง sea bass แต่ก็นั่นแหละ แล้ว ระหว่างนี้ก็คุยกับท่านผู้ชมไปในแบบอันนี้ก็เลยแล้วกัน เขาเรียกอะไรอะคุยเล่น ช่องเราก็เดินทางมาไกลแล้วเหมือนกันนะทำเล่นไปจากแบบ ตอนแรกๆที่ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามขนาดนี้ก็โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึง500แล้วอะสุดยอด ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่มากดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ที่ ไม่ดัง <laughs> โอเคไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้โอ้ตัวอะไรมันโคตรใหญ่เลย <laughs> โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่านะ อย่านะเอ้ยหุ้ยอะไรแซลมอน โอเค ก็นั่นแหละทุกคนขอบคุณจริงๆที่มาติดตามช่องแบบช่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆขนาดนี้ของผม ที่แบบ ที่คุณภาพคลิปผมสังเกตตัวเองนะคุณภาพคลิปมันกากลงทุกวันอะ <laughs> คุณผู้ชมว่าไหมผมว่า ขนาดตัวผมเองที่ตัดคลิปเองวาดปกอะไรต่ออะไรมันกากลงทุกวันอะ มันเริ่มหมดกำลังใจ <laughs> เอ้ย เออว่ะเราสามารถดูปลาได้นี่หว่า นี่ตัวนี้ กินได้ด้วย เอ้ย กุ้ง กุ้ง แซลมอน ปลาซาดีน นี่ไม่รู้ตกเพิ่มแล้วก็จะขอคุยกับคนดูต่อ ปีนี้จะถึง 1,000 sub ไหมอ่ะทุกคน ผมว่าต้องถึงเลยอ่ะจริงๆ เพราะงั้นก็ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมหน่อยปะนะ มา <laughs> กด Subscribe แล้วพรุ่งนี้คุณจะดวงดี กดไลค์แล้วพรุ่งนี้ครูไม่เข้าสอนอะไรเงี้ย แล้วก็กดติดตามแล้วครูไม่เข้าสอน เฮ้ย เอาไหมเผื่อแบบไม่เข้าจริง กดติดตามให้แมวน้ำแล้วคุณจะดวงดีในวันต่อไป เพราะงั้นกดติดตามมาครับ ติดตาม <laughs> ที่ผมต้องการในปีนี้ก็คือ 1,000 sub ซึ่งตอนเนี้ยเราเกือบถึง 500 แล้วเว้ย โคตรดีใจ โอ้โห นี่ไม่รู้อะตก เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอตัวใหญ่ๆอีกสักตัวนะโอ้โหจะมีชึบเอ้ยแซลมอนพูดแล้วก็หิว <laughs> นี่แซลมอนนี่กินเลยงำงำงำอื้อหือกินกุ้งได้กินกุ้งงำ <laughs> โอเค ผมว่านะเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้หรอกแล้วก็อาจจะมีระบบขายของอะไรด้วยอยู่แถวนั้นหรือเปล่าน่าจะใช่เห็นคนเข้าไปกัน แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็ต้องจบไปลงนะสำหรับคลิปนี้กับเกม Roblox Map My เอ้ยแบบ <laughs> Map My ว่าแต่อะไร map แมวน้ำนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย เราใกล้ถึง 500 sub แล้วอย่างที่ผมบ่นไปในคลิปนั่นเอง <laughs> โอเค ใครดูตอนตรงนี้ผมก็ขอบคุณมากจริงนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากมาเล่นก็ผมลิงก์เกมอยู่ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะฮะ ไปแล้วเจอกันจ้า